มาตรา หนึ่งสามหกเจ็ด บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินโดยเจตนาจะยึดถือเพื่อตน ท่านว่าบุคคลนั้นได้ซึ่งสิทธิครอบครอง มาตรา หนึ่งสามหกแปด บุคคลอาจได้มาซึ่งสิทธิครอบครองโดยผู้อื่นยึดถือไว้ให้ มาตรา หนึ่งสามหกเก้า บุคคลใดยึดถือทรัพย์สินไว้ ท่านให้สันนิษฐานท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นยึดถือเพื่อตน มาตรา หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ผู้ครอบครองนั้นท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าครอบครองโดยสุจริต โดยสงบ และโดยเปิดเผย มาตรา หนึ่งสามเจ็ดหนึ่ง ถ้าพิสูจน์ได้ว่าบุคคลใดครอบครองทรัพย์สินเดียวกันสองคราว ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลนั้นครอบครองติดต่อกันตลอดเวลา มาตรา หนึ่งสามเจ็ดสอง สิทธิซึ่งผู้ครอบครองใช้ในทรัพย์สินที่ครอบครองนั้น ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสิทธิซึ่งผู้ครอบครองมีตามกฎหมาย มาตรา หนึ่งสามเจ็ดสาม ถ้าทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้จดไว้ในทะเบียนที่ดิน ท่านให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้มีชื่อในทะเบียนเป็นผู้มีสิทธิครอบครอง